เอ้ยสไวเกอร์อะไรวะ
มาตามพี่มาตามพี่มาก่อนที่จะเปิดประตูหนึ่งพี่มีอะไรให้อยากจะโชว์น้องให้ดู ถึงมันเป็นเรื่องที่พี่เคยทำไปแล้วแต่ก็ไม่เคยพิสูจน์ให้น้องๆได้เห็นประตู
แนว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 ดึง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 แนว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 ดึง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 แนวแนวแนว
แม่งรอเพลงหมดเลยนะ Life would be dream อืมเกือบไปแล้ว
แฮ่ เกือบอะไรรู้อยู่รู้อยู่ เฮ้ยแต่
ไปไหน มาทางนี้ไอ้น้อง
เอ้ย
มาทางนี้
เอ้ย
เป็นไง
ไอ้เหี้ยปัญหาบั๊กเลยเนาะ
ทำดิทำดิทำดิไปละ <laughs> ดูดูพี่น้องดูพี่น้องนี่
เอ้ย
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอาไปเต้
โอ้ เราจะรอจนกว่าเขาจะได้จะทำยังไงเขางั้นเขางั้น <laughs> ทำยังไง ขึ้นง่ายที่สุดทำไงเฮ้ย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 
เฮ้ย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 ไอ้น้องไอ้น้อง
เราเราไปตรงนู้นดิไปตรงนู้นเดินทะลุแมปไปเลยน้อง
เอ้า Like good we dream
อ๋อเจ้ามาเปิดน้ำใจ
อี วะ อู อ่ะอะปูกระปูกระปูกระปู
มิตรภาพเธอเป็นเช่นไร นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่มีอึ้งให้กว่านี้น้องคือการไม่หลบตู้ รู้
เอ้ย
รู้ไหมทำรู้ไหมทำไงไม่ให้ไม่ให้เราโดนลัชฆ่าโดยที่เราไม่หลบตู้
เกีย ไงครับ
คอยดูคอยดู คอยดู
เอ้ย
เฮ้ยเป็นไงเป็นไง
เอ้ย เอ้ยยังไงวะคือเปิดคือคือเปิดลิ้นชักให้มันทับตัวเราเหรอ
เป็นไง ใช่แล้วไอ้น้องแต่ว่าห้ามแต่ว่าห้ามเก็บห้ามเก็บห้ามเก็บของในในลิ้นชักเพราะว่าจะไม่สามารถใช้ได้ โอ้ไม่นะเราตายแน่เลย
โอ้ชิ
โอ้ย
เฮ้ย
<laughs>
ไอ้ยาตูดระเบิดไอ้น้อง
Scary Red Face ไอ้เหี้ยชื่อผี อ้าวผีมาไอ้เหี้ยหลบตู้ก่อนแล้วกันทั้งนั้น โอ้ย เฮ้ยเหี้ย
เจ็บโอ้ยเจ็บแทงตูด
โอ้ย ไล่มันไปไล่มันไปโอ้ย
โอ้ยเจ็บ
โอ้ยพ่อมึงตายเหี้ยมีสองตัว ไอ้เหี้ยแล้วเราจะเล่นยังไงวะไอ้สัสเอ
อืม้
ยโอ้ย
ไอ้น่ ไอ้เหี้ย
โอ้ยชิบหายแล้ว
โดนจ้วง โดนจ้วงสองแผลเลย
กูอยู่ไหนแล้วน้อง มันน่ากลัวยังวะ
ไอ้เหี้ยถัดเปิดประตูมาผมเห็นทั้งไอเห็นทั้งเจฟคือแบบโอ้ my god กูไปยังไง
เลี้ยวขวาเต็มกำลัง เลี้ยวขวาเต็มกำลัง
โดนเจ็บจ้วงไอ้เหี้ย
มึงคอยดูคิมิกัสฟันชอยอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเหลี่ยมศพมันเหลี่ยมศพมัน
มันไปซ้ำศพมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วกูจะรอดยังไง เหี้ยมันลื่นกล้วยมันลื่นกล้วย no เหี้ยทำไมเราโชคดียังไงเราเจอเจฟสองรอบติดต่อกัน แหม่ทำบุญด้วยอะไรวะเนี่ย
เอ้า
โอ้ย โอ้ยไม่นะ ไม่นะฟิล ฟิล ฟิล เอา ฟิลมันออกแก้ว ไอ้ เหี้ย